สวัสดีนะครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ ได้ยินได้ฟังมาจาก ต่อมาอีกคนหนึ่งนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการทำบุญ 9 วัดนะครับ ของเขานะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่น้องคนเขาเล่าให้ฟังนะ เขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปทำบุญ 9 วัด กับแฟนเขาแล้วก็กับเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งคือเขาไปเป็นคู่ครับ แฟนเขาคนหนึ่งคู่หนึ่งแล้วก็ คู่ของเพื่อนเขาอีกคู่หนึ่งไปทำบุญ 9 วัดด้วยกันประมาณ2 วันกับ1 คืนนะครับ ไปทำบุญเนาะสองไม่ใช่2 วันกับ1 คืนไป3 วัน 2 คืนไปทำบุญร่วมกันนะครับ9 วัด ไปเที่ยวนั่นแหละไปเที่ยวแล้วทำบุญร่วมกัน ก็ตอนในขณะที่ไปทำบุญร่วมกันนะครับ แล้วก็พักผ่อนกันเรียบร้อยก็แจกแจงห้องพักที่พักกันเรียบร้อย แต่ละห้องเรียบร้อยอยู่ห่างกัน แล้วเขานะครับ มีอยู่ คืนแรกนะครับเขา น้องผู้หญิงคนนั้นเขานอนอยู่นะฮะแล้วเขา นอนอยู่ สักพักหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาแล้วแฟนเขาไม่อยู่ แล้วเขาก็แอบไปเห็น เดินออกมาหาแอบเลยไปเห็นว่า แฟนที่เป็นผู้ชายเขานะฮะ แอบมาหา เพื่อนของเขานะที่มากับผัวเขาอะครับ ไปแอบไปมีอะไรกันตรง อีกห้องนึง แอบมีอะไรกันอีกห้องนึงเขาเปิดห้องอีกเขาเปิดตอนแรกเขาเปิดต่อหน้า เพื่อนคู่เขาเปิด2 ห้องคือ2 คู่ไงแต่เขาไปแอบเปิดไปอีกห้องนึง โดยที่เขา อีผู้หญิงคนนั้นนะอีเพื่อนของผัวเขาก็มาแอบมากินกับผัวเขาอีกทีหนึ่ง โดยที่ผัว ของเพื่อนเขาก็นอนอยู่ที่บ้านนะฮะนอนอยู่ที่ห้องนั้นครับ ดีเนาะแต่เรื่องไม่จบแค่นั้นนะ เขาต้องทำตัวว่าปกติ ในขณะที่ทำบุญทั้งที่รู้ว่ามันไม่ปกติ มึงมาแอบมากินกัน และที่สำคัญนะผัว ของเพื่อนก็รู้ด้วยว่าเมียทำแบบนี้ แต่ก็ยังทำหน้าเฉย แต่ที่พีคที่สุดนะครับพีคที่สุดก็คือ ผัวของเขาหลังจากทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็กลับมากิน เพื่อนกันอีกที่ ไปกลับไปมีอะไรกันนะครับ ในบ้านของเพื่อน ที่ผัวเขานอนอยู่ คุณได้ยินคุณจะรู้สึกยังไงครับแล้วที่สำคัญนะผัวของเพื่อนเขาต้องทำไม่รู้ไม่เห็นว่า เมียเขาไปทำอะไรกับ ผัวของ ผู้หญิงคนนี้ฮะ ทั้งที่เขาเห็นเต็มตาครับเขาต้องทำตัวไม่เห็นถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไง คุณคงเจ็บน่าดูนะไอ้สองคนนั้นแม่ง ก็โคตรเลวเลยขนาดไปทำบุญนะครับ ทำบุญ 9 วัดนะ ยังทำรู้เรื่องชั่วๆนั้นได้แสดงว่า มึงชั่วโดยกมลสันดานใช่ไหมอย่าให้พบได้เจอกับคนแบบนี้นะครับ ขอให้คู่คุณเป็นคู่ที่ดีนะครับอย่าให้เจอแบบน้องคนนี้นะ